มาดักยิงคนบนบ้านชั้นสองของพีคกัน เมืองพีคที่ปรับใหม่ครั้งนี้ได้รับความนิยมของจริง และยิ่งล่าสุด จี เอ็ม เขาได้เพิ่มชั้นสองบนบ้านพีคมาแล้วด้วย เพราะฉะนั้นคลิปนี้มาดักยิงคนแบบชิลๆจนกว่าจะขึ้นแรงแดงกันเลยดีกว่า สวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนนะคะ อยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่องเมาส์มินค่ะ จริงๆคลิปนี้ได้ไอเดียมาจากผู้ติดตามนะคะ อยากให้มินมาทำคลิปแคมป์ชั้นสองบ้านพีค ที่ไม่เลือกลงบนหลังคาเนี่ยเป็นเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีเครื่องดีดแบบพกพาไง เดี๋ยวมีคนดีดขึ้นไปตามเราจะยุ่งเอา ส่วนห้องที่มินจะไปแคมป์อ่ะอยู่ตรงฝั่งของสวนทางด้านหน้านะคะ เพราะฝั่งเนี้ยคนจะสัญจรไปมามากกว่าทางด้านหลังนะคะ แถมยังดักยิงคนที่มาซื้อของในตู้ได้อีกด้วย แต่ในตอนแรกอ่ะเราจะลงที่พีคเลยไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราจำเป็นจะต้องหารถเพื่อต่อตัวขึ้นไปก่อน ซึ่งบางครั้งเนี่ยเมืองพีคมันก็ไม่ได้ drop รถ เพราะฉะนั้นมินจะมาแวะที่เมืองบิมาสกิก่อนค่ะ เฮ้ย เดี๋ยว ยิงแม่นเกินไปเนี่ยไอโซเนียขึ้น ไม่ทันแล้ว โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ก็ดูคนแล้วนี่หว่า เอ้า ติดรถ จากนั้นก็ พอได้รถมาแล้ว ก็ดันมาเจอเจ้าถิ่นอีก เชื่อแล้วว่าเมืองพีคอะเป็นเมืองที่ได้รับความนิยมของจริง นึกว่าคลิปนี้จะอัดง่ายๆนะเนี่ย เบ็ดเสร็จอัดไป ยี่สิบ ตาของจริงค่ะ ไม่รู้ว่าจะทำให้แรงเพิ่มหรือแรงลดกันแน่เนาะ เพราะฉะนั้นมินขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หรือกดติดตามสำหรับการทำคลิปนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกัน ในที่สุดมินก็สามารถเอารถมาต่อตัวได้แล้วนะคะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมาเฉย เอ้ย อย่าพึ่งดิ อุ้ย ชนะเฉย เฮ้ย ระหว่างขึ้นเนี่ยอย่าเพิ่งมีคนมาเลยนะ อู้หู ได้ยินเสียงเหมือนอยู่ข้างล่างเลยค่ะ เอาระเบิดไปทักทายหน่อย นี่แน่ มีเสียงเหมือนเขาวิ่งเข้ามาแล้วค่ะ อันนี้จะมาขโมยรถฉันเหรอ <laughs> มาแล้วทุกคนคิวแรกเลยอะเนี่ย เฮ้ยทำเป็นเล่นตรงเนี้ยมาปิกนิกนั่งรอได้เลยนะเนี่ย โอ้โห แต่น่าเสียดายมากค่ะตานี้วงดันไปจบนอกพีคซะงั้น เออ รอบนี้ตายวงค่ะ แต่ยังติดอันดับหนึ่งในสิบนะ ไปดูตาที่สอง มินว่าเมืองที่เดือดรองมาจากพีคตอนนี้คือบิมาสกิค่ะ เพราะทุกตามินเจอคนหมดเลย นั่นไง มาแล้ว นี่อุ้ยโซเนียมันขึ้นแล้วอี เอาล่ะทางน่าจะสะดวกปลอดโปร่งแล้วค่ะรีบไปกันดีกว่าเดี๋ยวโดนยิงคือก่อนขับรถทุกครั้งอ่ะมินก็พยายามเคลียร์คนในเมืองหมดแล้วนะแต่สุดท้ายโดนดักยิงเฉย เฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนได้ยินเสียงมีคนมาใกล้ๆเลยอะ จริงด้วยเขามองเห็นแล้วแล้ว ไม่ได้แล้วเขารู้แผนการของเราอุ้ยเดี๋ยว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  เขาเอาปืนโทก้อนยิงขึ้นมาเฉยเฮ้ยเหยื่อตัวนี้มันสู้อ่ะเฮ้ย เอาละเฮ้ย เดี๋ยว มันรอจังหวะให้มินทำลายไอวอลออกมาค่ะเหมือนได้ยินเสียงเหมือนปืนแบบ hand cannon ปะ โอ้โหมันไปเอาปืนยิงรถมายิงต่ออีกไอ้จะไม่ไหวแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวนะกะจะมาดักยิงคนแบบชิวๆไม่ใช่เหรอเอ้ยลงไปสู้ดีไหมเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวมันขึ้นมาเฉยเฮ้ย ทำไมดุจังอะเดี๋ยวนี้เหยื่อของเราไม่ได้โดนหลอยง่ายๆแล้วค่ะเทคนิคการสู้เนี่ยมีเยอะขึ้นมากเลยนะเอ้าตกลงมาเฉยเอ้านายกำลังจะขึ้นไปอีกเหรอเขาใช้ไอวอลแค่ลูกเดียวด้วยค่ะแสดงว่าคนนี้น่าจะขึ้นมาบ่อยแล้วใช่ไหม แล้วกลายเป็นว่าพี่แกเขา มายึดป้อมปราการแทนมินไปเลยค่ะ นายจะทำอย่างนี้กับเราไม่ได้ หลังจากนั้นนะคะคนนี้เขาก็แคมป์อยู่ข้างบนจนกระทั่งวงบีบเลยค่ะนายจะเอาแผนการเราไปใช้แบบนี้ไม่ได้นะ ตาที่สาม วงบีบมาโดนบ้านพีคพอดีค่ะน่าจะมีคนแวะเข้ามาบ้างแหละ ขอหลอยหัวหน่อย ไปล็อกตัวเฉยเออเหยื่อคนที่สองค่ะ เดี๋ยวนะสแกนแล้วขึ้นจุดค่ะนั่นไง เฮ้ยโอ้โหรอดไปเฉยเลยมุมนี้มันก็ยิงยากเหมือนกันนะเนี่ยงั้นเอาระเบิดตามไปละกันนี่แน่ เอาเขาวิ่งไปอีกทาง แล้วใครมันมาวางระเบิดตรงนี้เนี่ยเฮ้ย ไม่ตายอีกแล้ว ลงไปตอนนี้ไม่รู้ว่าอีกคนมันดักอยู่หรือเปล่านะคะนี่แน่ งั้นต้องใช้วิธียิงเรียกเขาให้เข้ามาค่ะนี่แน่ มาดิมาดิ นี่แน่ เฮ้ย เฮ้ยกับระเบิดที่เขาเพิ่งวางเมื่อกี้มันใช้ได้ผลนะคะแสดงว่าตำแหน่งนั้นคนน่าจะวิ่งผ่านบ่อยแล้วเหมือนตอนนี้เหมือนจะได้ยินเสียงปะทะกันทางด้านนอกนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่แล้วมันเล็งมินนี่หว่า ระเบิดมาแล้วไหนแกอยู่ไหน เฮ้ย เอ้ามันคนละตัวกันเหรอเอ้ยแสดงว่าเมื่อกี้มีสามคนเลยดิโหแบบนี้มุมยิงเขาได้เปรียบกว่าเฮ้ย ชาร์จบัตเตอร์ขึ้นมาถึงด้วยอ่ะเอ้ยปิดทางไว้ก่อนเราเจอเหยื่อสู้อีกแล้วนะคะไอ้ ระเบิดมาสำหรับคนไหนที่มาแคมป์เพื่อไต่แรงนะคะมินแนะนำว่าเราอยู่เฉยๆดีกว่าอย่าไปปะทะเขาเลยค่ะเฮ้ยไม่ได้การแล้ววงบีบแล้วเป็นวงแบบท้ายๆแล้วว่ะเอ้ยแบบนี้เราจะตายวงไหมเนี่ยแล้วคือไม่รู้ว่าไอ้คนนั้นน่ะมันวิ่งเข้าวงไปแล้วหรือยังหรือว่ามันยังดักรออยู่อุ้ยเป็นไงเป็นกันเฮ้ยเฮ้ย มันมาดักหน้าประตูเฉยอ้าเดี๋ยว โอ้โหแกก็จะเอาคิวให้ได้เลยอะเนาะ ถึงแม้เราจะตายวงแต่เขาก็ได้คิวฟรี ตาที่สี่ แต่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 มาแล้วอันหลบหน่อยเช็คคนก่อนโอ้สามคนฮัลโหล เฮ้ย มีคนตามมาค่ะวางกับระเบิดไว้ก่อนแล้วกันนี่ขนาดพยายามรีบกระโดดขึ้นแล้วนะยังเห็นทันอีกอะโถ บุกกระหน่ำ เฮ้ยแต่ไอวอลละลายแล้วค่ะมันไม่น่าจะขึ้นมาได้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมินขอทำลายระเบิดก่อน เฮ้ย แกยังขึ้นมาได้อะเนาะเฮ้ยเออดาวไปดิมีเข็มหมอนี่แน่ เฮ้ยเอาจริงป่ะมินลืมไปเลยเนี่ยว่ามันมีประตูวาร์ปแล้วอะ เดี๋ยวนะ ยังมีอีกตัว เฮ้ยเดี๋ยวก่อน โอเคมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งตุยไปแล้วนะคะ มีนี่ ตามด้วยระเบิดไปเลย เท่าที่ดูเหมือนเขาน่าจะวิ่งหนีออกไปแล้วนะคะเฮ้ยแต่แบบนี้ไม่ดีเลยอ่ะพอมีประตูวาร์ปแบบเนี้ยกลายเป็นว่าต้องแคมป์แบบระแวงนะเพราะตอนนี้ใครๆก็สามารถขึ้นมาชั้นสองได้ง่ายๆแล้วว่ะมันทำลายก็ไม่พังไงคือตอนแรกมินคิดว่าตรงนี้จะเป็นพื้นที่แคมป์ที่ดีที่สุดแต่ตอนนี้เออมินขอกลับคำพูดค่ะ แล้วดูดิจนวงบีบไปแล้วนะประตูวาร์ปมันยังไม่หายไปเลยอะ ตาที่ห้า ป๊าบมาปุ๊บสแกนก่อนเลยค่ะเอ้ยมีตัวมาใกล้ๆเลยดิหว่าสองตัวได้ประเด็นรีบทำลายไอ้วอก่อนเดี๋ยวเขาตามขึ้นมาได้ค่ะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเห็นจนได้ค่ะไอ้ ไม่รู้ว่าโทก้อนหรืออะไรนะคะแต่แอบมาก่อนดีกว่า เฮ้ยมีคนมายิงตัวนั้นอยู่ค่ะไอ้ตัวนั้นแพ้ค่ะเออ <laughs> คุ้มไหมเนี่ยที่มาแคมป์ตรงนี้เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะมีตัวอยู่ใกล้ๆค่ะ นี่นี่โอ้โหวิ่งไปอย่างเร็วเลยเฮ้ยเดี๋ยวแกจะมารูดของของฉันแบบนี้ไม่ได้ อ้าวสู้เหรอสู้เหรอนี่ ระเบิดหมดซะได้ นี่ยังจะมาฟาไปโถ นี่มันไปเก็บโถก้อนมาอีกโอ้โห เฮ้ย เท่าที่ฟังจากสถานการณ์มันน่าจะบวกกันอยู่ข้างล่างนะคะโอ้โหมันยิงกันจนรถพังเลยอะเนี่ยแล้ววงบีบแล้วด้วยค่ะไม่ได้การแล้วมินต้องลงแล้วล่ะโอ้โหรถอีกคันก็ระเบิดอุ้ยแม่ตกเฮ้ยมีคนแคมป์อยู่บนหลังคาเอ้ยโอ้โหโทก้อนกระสุนฉันยังไม่ทันลั่นออกไปเลยอะ โหอีกนิดเดียวเราจะได้ที่หนึ่งอยู่แล้วแท้ๆเอ้ยแต่แรงบวกเยอะอยู่นะ ตาสุดท้ายแล้วค่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะยิงไอวอลออกไปก่อนนะคะเขาจะได้เสียจังหวะตอนกระโดดตามเราขึ้นมา มีคนมาค่ะกลายเป็นไปเรียกคนเฉย นั่นไงเขาพยายามปีนไอวอลขึ้นมาจริงๆด้วย นี่แน่วิโดนหัวไปแล้วจังหวะนี้สลับโหมดปืนโทก้อน นี่แน่ นี่แน่เอ้ยโซเนียขึ้น <laughs> เฮ้ยศพยังอยู่อยู่เลยอะรอบนี้มินยังฟาร์มของมาน้อยนะคะเดี๋ยวเราลงไปเก็บของกันดีกว่าแม่แค่นั่งอยู่เฉยๆก็มีคนมาเสิร์ฟของให้แล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปแคมป์ใหม่นะคะเฮ้ยยิงเรียกเขาก่อน อันแน่มาตามเสียงเรียกร้องนะคะ เราอยู่ตรงนี้เพื่อน มายัง มาแล้วจะไปแลกของเหรอไม่ให้ งงกะดิงงกะดิไม่รู้ว่าเราอยู่ไหนใช่ไหมนี่แน่ นี่แน่เฮ้ยโอไลออนมาเชียวไปไหนล่ะพี่ชายเอ้ยเผลอลื่นตกลงมาเฉยเอ้ยอย่าเพิ่งสลับหมดกับไอ้ ตี เฮ้ยหรือว่าเราควรทำอย่างนี้ยิงให้เจ็บนะคะแล้วค่อยลงมาซ้ำ เนี่ยเสียดายตรงที่ตอนนี้เรา loot ice wall จากศพศัตรูไม่ได้แล้วอะมินก็เลยไม่ค่อยอยากลงไปเท่าไหร่นะคะมันต้องตั้ง ice wall ใหม่อะอุ้ย โอไลออนมาอีกแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วต้องตามแบบนี้ต้องตามมาดิมาดิมาดิเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เลือดเลือดเจ้าไม่ไหวแล้วเอ้ยอย่าพึ่งแม่หญิงสู้มากอู้ <laughs> กลายเป็นเราก็ตายวงด้วยเหมือนกัน เฮ้ยมันมีคนแคมป์บนหลังคาค่ะแต่โซเนียเขาขึ้นแล้ว โหมางั้นนี่เราติดหนึ่งในสามได้เลยนะเนี่ยเฮ้ยเหมือนจะมีคนขึ้นมาชาร์จค่ะ มันน่าจะรอดักชาร์จตรงบันไดอะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยอันนี้คิดไม่ถึงจริงว่าเขาอยู่บนหลังคา <laughs> อุ้ยอีกนิดนึงเราจะขึ้นแดงแล้ว หลังจากนั้นมินก็ลงไปเล่นอีกหลายๆตาเลยค่ะแล้วก็ แต่ส่วนมากวงมันก็จะบีบแถวๆกลางแมปเนี่ยแหละอย่างน้อยก็มีเปอร์เซ็นต์สูงมากนะคะที่จะติดหนึ่งในสิบอะ แล้วในตานี้วงบีบไปนอกพีคค่ะเอากลับกันยิงเรียกแล้วเขาไม่มาค่ะแต่เขาวิ่งหนีไปเลยตั้งหาก มินว่าเราก็ควรจะเข้าวงเหมือนกันนะแต่ก็เข้าใจนะวงมันบีบแล้วเขาก็คงหลีกเลี่ยงการปะทะแหละและจากที่มินไปเล่นมาทั้งหมดยี่สิบกว่าตามินสามารถยิงคนบนบ้านพีคได้แปดคนเท่านั้นค่ะ ถือว่าเป็นจุดแคมป์ที่เราสามารถอยู่ได้ยาวๆเลยแต่มันจะมีอุปสรรคตอนที่เราปีนขึ้น ice wall เนี่ยแหละค่ะ และในคลิปนี้มินก็สามารถขึ้นแดงได้จริงๆ ถ้าชอบคลิปแนวๆนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมามินกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่